คนเดี๋ยววันนี้บิวจะไป หาหมอหน้านะคะ ที่คลินิก แถวแถวใต้ดินพหลโยธิน จ้ะ คนแล้วบิวก็มาต่อรถตรงสนามหลวงนะคะ เดี๋ยวจะไป นั่ง เอ็ม อาร์ ที เพื่อที่จะไป ใต้ดินพหลโยธินนะ อันนี้หมอหมอนัดบิวสิบโมง ตอนแรก ตอนแรกเป็นนัดวันที่ยี่สิบ อาทิตย์ที่แล้ว แต่เหมือนหมอไม่ว่างก็เลยเลื่อนเป็นวันนี้ค่ะ จะมาดูกันว่า จะเป็นยังไง แต่ภายในคลินิกไม่น่าจะให้ถ่ายได้นะ เพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นลิขสิทธิ์ของทางคลินิกนะคะ บิวไม่สามารถที่จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูทุกขั้นตอนได้ ก็ พหลโยธิน My God สี่สิบสองบาท อ้าวคือว่าเข้าละยิง ใต้ดินตรง ตรงมิวเซียมสยามนะทุกคน เป็นสาขา ไอ้เป็นสาขาวะ เป็นใต้ดินสนามชัย ไปพหลโยธินค่ะ วันนี้จะชุลมุนอีกหรือเปล่า ค่าใต้ดิน สี่สิบสอง บาท แต่มันก็คุ้มกว่าการที่เราจะนั่งรถ รถเมล์แบบหลายต่อนะ ทางออกที่หนึ่งค่ะ เดินมา พอขึ้นบันไดเลื่อนแล้วให้เพื่อนๆเลี้ยวขวานะคะ มาทางออกที่หนึ่ง ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ออกที่หนึ่งจะอยู่ซ้ายมือเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ให้เลี้ยวไปก็เดินขึ้นมันแบบ เลื่อนขึ้นไปเลยค่ะ ก็พอเดินออกมาแล้วก็จะเจอ ยูเนียนมอลล์นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เดินเข้าไปซอยลาดพร้าวสี่ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตึกสีเขียวๆนั่นก็คือคลินิก คลินิกจะอยู่ด้านล่าง ตึกเขียวๆนะทุกคน ใครสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหา ผิวเหมือนบิวก็ ลองมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ เอ๊ะ มีป้าย ริพิวคลินิก นี่ ริพิวคลินิก by คุณหมอแนทนะคะ นี่เลย ข้างในคลินิกก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน อันนี้คือหลังทำเสร็จนะทุกคน คุณหมอห้ามล้างหน้าเจ็ดวัน เอ้ย <laughs> ห้ามล้างหน้าหนึ่งวัน แล้วก็ สามารถ เมคอัพได้ตอนครบเจ็ดวัน คือวันที่แปด อันนี้บิวมากินข้าวอยู่เซ็นทรัล ลาดพร้าวทันทีค่ะ ไอติมด้วยอ่ะ น่ากินจังเลยอ่ะ ต้องโดนสักหนึ่ง แน่นอนชามะนาว อืม อันนี้อร่อยมากทุกคน เป็นของ เอส แอนด์ พี นะคะ เป็นเมนู วานิลาคาราเมลคันชี อืม ดีมาก เหมือนเอามันฝรั่งมาใส่ด้วยอะ เลิศ อืม ของผสม ไอศครีมวานิลาคลุกมันฝรั่งทอด แล้วก็ มีซอสคาราเมล เลิศ ทุ ทุกคนวันนี้บิวไป อ่า ผลักสเต็มเซลล์นะคะ เข้า เข้าหน้า ก็คือเป็นการใช้ ใช้เลือดของเรานี่แหละ ดูดออกไป แล้วก็เอาไปปั่นกับสเต็มเซลล์ แล้วก็เอามาผลักเข้าหน้า อันนี้มีไปทำมาละ ตอนนี้คือคุณหมอบอก อย่าพึ่งล้างหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ ภายใน เจ็ด วันนะอย่าเพิ่งแต่งหน้า ก็ให้ใช้ครีมที่ทางคลินิก ให้มา จนหมด นะคะ ตอนแรกจะทำ Mass Century ก็คือเป็นโปรแกรมที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ที่เป็นรอยสิวของตรงหน้าบิวอะตื้นขึ้น แต่ งบไม่ถึงค่ะ ก็เลย ทำสเต็มเซลล์ ละกัน วันนี้มารอดูว่า เจ็ดวันที่แปดละกัน ว่าจะเป็นยังไง ค่ะ วันนี้ ครบวันที่แปดแล้วนะทุกคน รู้สึกว่าผิวดีขึ้น นะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่เหลือง เหมือนแต่ก่อนอ่ะ แบบว่า ธรรมชาติ จริงๆอยากทำเป็นมาเซนจูรี่อ่ะ แต่คือ งบไม่ถึง ก็เลยได้เป็นสเต็มเซลล์ ผัก วิตามิน ผิว บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ